ส่วนบรรยากาศในที่ประชุมฮะวันนี้ประธานวันนอร์เนี่ยต้องคุมเกมอุตลุดเลย เดือดฮะประท้วงกันไปประท้วงกันมา
ตั้งแต่เช้าเลย
เดี๋ยวลองย้อนไปดูสีสันนะฮะ
ให้เห็นว่า ถ้าท่านไม่อยู่ในระเบียบผมก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาเชิญนะครับ ท่านเข้าใจยังไงท่านเข้าใจว่าผมเข้าข้าง รัฐบาลครับเมื่อวานก็รัฐบาลว่าผมเข้าข้างฝ่ายค้าน อันนี้เป็นไปตามข้อบังคับครับ แต่ทำไมประธานจะพูดไม่ได้เมื่อท่านก็พูดได้ตลอดเวลา นะครับ ผมก็ใจเราพูดกันตามข้อเท็จจริงเลยครับเดี๋ยวถ้าท่านต้องการจะแถลง อย่างไรก็ตามนะครับนอกจากถ้าองค์ประชุมไม่ครบก็ปิดท่านก็ไปแถลง ต่อสื่อมวลชนต่อใครก็ได้ไม่มีใครห้ามนะครับ
ผมไม่ได้มีความประสงค์ว่า จะต้องไปแถลงหรือไม่ต้องแถลงณเวลานี้นะครับท่านประธาน ผมต้องการให้การประชุมมันเดินหน้าด้วยความเรียบร้อย
ผม ครับ
ผมเลยอยากจะหารือกับผู้เสนอ
ครับคุณผลิตครับผมก็ใจคุณผลิตเป็นอย่างดี ผมถึงบรรจุเจตนารมณ์ของคุณไม่ต้องสั่นหัวท่านเอาพูดด้วยความจริงใจครับ ถ้าผมไม่จริงใจ และผมไม่เห็นความสำคัญญัตติของผมก็ไม่บรรจุผมไม่เข้าใจใส่ร้ายผมว่าผมเนี่ย ไม่เป็นกลางถ้าไม่เป็นกลางก็ไม่บรรจุในต้นเดี๋ยวท่านหารือนะครับ
เรียนท่านประธานครับผมไม่เคยใส่ร้ายท่านประธานว่าไม่เป็นกลางเลยนะครับย้อนฟังที่ผมพูดได้ครับ
ครับ ท่านสมาชิกครับที่เข้ามาเสียบบัตรแล้วนะครับ เสียบบัตรแสดงตนแล้วนะครับ
ขึ้นยืนยกมือขึ้นเพื่อประท้วงท่านประธานขอให้ควบคุมการประชุมเนื่องจากเมื่อสักครู่ใหญ่ที่ผ่านมานี้มีสส สมาชิกผู้แทนราษฎรกลุ่มหนึ่งลุกขึ้นทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในห้องประชุม
ครับขออนุญาตแค่
นี่คือบรรยากาศก่อนจะนำไปสู่การนับองค์ประชุมจะเห็นได้ว่าก็ดุเดือดพอสมควร เป็นวันที่สอง หรือเรียกว่าล่มรอบสองคราวนี้เกือบจะยังไม่ถึงปากอ่าวเลยแหละยังไม่ได้ออกจากท่าเลยด้วยซ้ำ
ประธานจะแจ้งต่อที่
ไม่ได้เริ่มเลย
จอดไม่ต้องแจวเลย
ไม่มี
แก้รัฐธรรมนูญ วันที่สองฮะ
ที่สอง
วันนี้เริ่มการประชุมท่านประธานวันนอร์เป็นประธานเหมือนเดิม
การประชุม ไม่มี
ค่ะ
นะก็มีการ
ระเบียบวาระที่สาม
บอกว่ากำหนดเวลาพิจารณาเท่าไหร่ยังไง
พิจารณาเสร็จแล้ว
นะแล้วก็มีคุณหมอชลน่านนะ ที่ใช้สิทธิ์ขอประท้วง
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
นะแล้วก็มีคนอภิปรายก็คือคุณพริษฐ์
ขออนุญาตท่านประธานลุกขึ้นประท้วง
ก็ขอ
นะพอเริ่มอภิปรายหมอชลน่านลุกขึ้นหารือก่อนเลย
เช่นนั้นแล้วก็ขอเข้าสู่
นะ
ระเบียบวาระ
แล้วก็หมอชลน่านหลังจากนั้นก็ใช้สิทธิ์ประท้วง
เลยในฐานะผู้เสนอ
การทำหน้าที่
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ของประธานรัฐสภา
นี่
ก็มีการโต้เถียงกัน
ค่ะ
นะ
มาร่วม
คุณหมอชลน่านศรีแก้วฮะ
แล้ว ก็เปิดประชุม
นะแล้วหลังจากนั้นคุณหมอชลน่านก็เสนอให้นับองค์ประชุมทีนี้
ท่านประธาน
มีผู้รับรองถูกต้อง
ด้วยความขอบคุณท่านประธานครับ
นะ
เป็นไปตามข้อพับอย่างนั้น
แล้วหลังจากนั้นโต้เถียงกันแต่ในที่สุดมีผู้รับรองถูกต้องก็ต้องนับองค์ประชุม
สมาชิกลงชื่อ เข้าประชุมแต่ว่า ท่านประธานสามารถเปิดองค์ประชุมได้
นะ คุณพริษฐ์วัชรสินธุเนี่ย
ประชุมได้
สสบัญชีรายชื่อพรรคส้ม
การมาเพื่อหารือ สักเล็กน้อย
ในฐานะผู้เสนอร่าง
ที่เสนอนับองค์ประชุม
กำลังจะอภิปรายเสนอยติ
เผื่อว่าจะมีทางออกอื่น
คุณหมอชลน่าน
นะครับเกี่ยวกับการดำเนินการการประชุมในครั้งนี้ขออนุญาตใช้สิทธินั้นได้ไหมครับท่านประธาน
นะเสนอนับองค์ประชุม หลังจากนั้นก็โต้เถียงกัน
ดำเนินการมาเพื่อหารือสักเล็กน้อยกับสมาชิกที่เสนอนับองค์ประชุมเผื่อว่าจะมีทางออกอื่น
นะแล้วในที่สุดก็ต้องนับองค์ประชุม พอนับองค์ประชุมก็ปรากฏว่าไม่ครบองค์ประชุม
นะครับเกี่ยวกับการดำเนินการ
มีแค่ 176
แสดงผล
นะเพราะฉะนั้นจอดไม่ต้องแจวยังไม่ต้องถึงปากอ่าวอะ
คน
ไม่ได้แสดงตนมี
ค่ะ
นะแค่อยู่เทียบท่าเนี่ยก้าวปุ๊บลงไปแล้วก็ล่มเลยอะ
ปัญหาเรื่อง
ค่ะ
นะฮะ
172 คนที่แสดงตนจริงๆ176เพราะว่าบวกเข้าไปอีก
มีผู้ที่ยังไม่
อืม
ถือว่า
นะนี่ครับบรรยากาศเมื่อเช้า
ค่ะ
แล้วใครอยู่ใครไม่อยู่ทีนี้
ที่ยังไม่ได้แสดงตนมีปัญหาเรื่อง
นะ มีสสพรรคส้มแสดงตนเนี่ย139 คน
ค่ะ
ไม่แสดงตน8คน
อือฮึส่วนเพื่อไทยเนี่ยแสดงตน2นะคะไม่แสดงตน140คนภูมิใจไทยนะคะไม่แสดงตนทั้ง69คนค่ะรวมไทยสร้างชาติไม่แสดงตนทั้ง36คนประชาธิปัตย์เนี่ยแสดงตน2คนนะคะมีรายละเอียดด้วยว่าเป็นคุณจุรินทร์แล้วก็คุณบัญญัติส่วนที่ไม่แสดงตนเนี่ย22คน
นะ
พรรคกล้าธรรมนะคะไม่แสดงตน25คนทำไมกล้าธรรมมี25พรรคพลังประชารัฐเนี่ยแสดงตน2ไม่แสดงตน18แล้วก็ชาติไทยพัฒนานะคะแสดงตน1คนนะคะคุณนพดลมาศรีไม่แสดงตน9คนค่ะส่วนประชาชาติแสดงตน1คนอาจารย์วันนอร์ไงท่านประธานในที่ประชุมแล้วก็ไม่แสดงตน8คนไทยสร้างไทยไม่แสดงตนทั้ง8นะคะไม่แสดงตนทั้ง6ขออภัยชาติไทยพัฒนาไม่แสดงตนทั้ง3ไทยรวมพลังนะคะไม่แสดงตนทั้งหมดเลย2คนไทยก้าวหน้าไม่แสดงตน1คนพรรคประชาธิปไตยใหม่พรรคเล็กๆก็ล้วนแล้วแต่ไม่แสดงตนยกเว้นเสรีรวมไทยนะคะ เสรีรวมไทยเนี่ยแสดงตนขออภัยแต่ว่าพรรคเป็นธรรมแสดงตน1 คน
เสรีรวมไทยไม่แสดงตน
ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าพรรคเป็นธรรมเนี่ยแสดงตน
แสดงตน
นะส่วนสวล่ะสวแสดงตน28คน ไม่แสดงตน171คน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นดูตัวเลขตรงนี้ก็จบแล้วสวแสดงตนแค่
อือฮึ
28ตามรัฐธรรมนูญถ้าจะรับหลักการวาระหนึ่งเนี่ยต้องได้เสียงจากสวอย่างน้อย67คน
ใช่ค่ะ1ใน3
นะเพราะฉะนั้นนี่ยังไม่ถึง1ใน3ของจำนวนที่อยากจะได้เลย
ไม่ถึง30 เลยนะ
นะ นี่คือคำตอบ
ค่ะ
ว่าพยายามดันทุรังเนี่ย เพราะต้องการให้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านไปจริงๆหรือเพียงเพื่อเป็นการละครใช้เวทีสภาวาดลวดลายด่าคนอื่น เพื่อเอาใจกองเชียร์ คำตอบอยู่ที่เสียงสวที่ต้องการเนี่ย ต้องการ67มีอยู่แสดงตนแค่นี้
ค่ะ
28แล้วจะดึงดันเดินต่อ
อืม
มันได้ไหมต่อให้เดินต่อไปได้ นะเพราะฉะนั้นองค์ประชุมไม่ครบ ก็ล่มไป
ค่ะ
หลังจากนั้นแถลงข่าวสู้กันทีนี้นะ ปรากฏการณ์การเมืองที่น่าสนใจก็คือแดงกับส้ม ขย่มกันอย่างหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆนะ วันนี้พรรคส้มพรรคประชาชนนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรค ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน นี่นำพลพรรคแถลงข่าวอันนี้เหมือนภาพเดจาวูเมื่อวานเลยนะฮะ
ค่ะ
มากันเหมือนเดิม
พวกเราเห็น
นะมากันเป็นแผง
ระหว่างการพักการประชุม
นะแล้วก็
มีวิปทั้งสอง
แถลงกึ่งประนาม
นะเพื่อที่อย่างน้อยๆนะครับ
นะ นี่กล่าวหาว่า
สมาชิก
ขาดความเป็นนิติรัฐ
ข้อกังวลเกี่ยว
ขาดเจตจำนงทางการเมือง
ก็คือในเรื่องของการขาด
ผิดหวังอย่างยิ่ง
พรรคเพื่อไทยควรพูดคุยกับพรรคร่วมอย่างจริงจัง
อย่างที่สองก็คือในเรื่องของการขาดความเป็นนิติรัฐนะครับ
นะ ไม่เคารพเสียงประชาชน
ที่มีสมาชิกรัฐสภา
นะ นี่แต่ละข้อกล่าวหานะ
ให้ความเห็นนะ
ค่ะ
โดยหัวหน้าพรรคส้ม
ครับว่า มีข้อกังวลว่าจะมีการไปเรียกร้อง
นะ ส่วนพริศวัชรสินธุ
หลังมีผลพัวพันกฎหมาย
นะก็ออกมา
ผมคิดว่าการ
ร่วมแถลงข่าวด้วย
ไหนจริงจังจริงใจกับการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
นะ ก็บอกว่าพรรคใดจริงจังจริงใจกว่ากัน
การรอการเดินที่ ตลอด
ในการแก้รัฐธรรมนูญ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะ
เชื่อว่าประชาชนที่ติดตาม 1-2 ปีที่ผ่านมาจะตัดสินใจได้
ว่าเรา
นะเราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสร
ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่แน่นอนครับผมเข้าใจดีว่าการที่จะแก้ไข
นะ จริงๆที่ไอติมพูดเนี่ยดูจำนวนเสียงสวที่อยู่ในสภาบ้างหรือยัง
ต้องมีบทบัญญัติที่เขียนเอาไว้
แล้วเดินต่อเนี่ยถ้าเกิดเดินต่อโหวตแล้วไม่ผ่านเนี่ยออกมาจากสารระบบเลยนะตีตกไปเลยนะเสนอกลับใหม่ไม่ได้ด้วยนะ
ค่ะ
นะแต่ไม่พูดถึงไง พยายามแสดงออกให้เห็นว่าเราตั้งใจเราจะผลักดันนะ ส่วนพรรคอื่นไม่จริงใจหมดเลย เนี่ยแล้วก็กล่าวหาว่าข้อกังวลทางกฎหมายเนี่ย ไม่มีน้ำหนัก นะไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญปี 64 เลย
ว่า
ที่กำลังทำอยู่นี้
ที่พรรค
นี่การันตีโดย